Imasmiṃ
มงคล
จักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว
ทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว anattā. Rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu.
Imasmiṃ มงคลจักรวาล
ทั้งแปดทิศ
ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว anattā. Rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni dhammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาล
ทั้งแปดทิศ
ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว anattā. Rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาล
ทั้งแปดทิศ
ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว anattā. Rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu.
มนุษย์เราเอ๋ย
เกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใยไม่ไป ปัญหาหน่วงหนัก หน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปมิได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูก ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์ศฤงคาร จงสละเสียเถิด จะได้ไปนิพพาน ข้ามพ้นภพ สาม
ยามหนุ่มสาวน้อย
หน้าตาแช่มช้อย งามแล้วทุกประการ แก่เฒ่าหนังยาน
แก่ล้วนเครื่องเหม็น เอ็นใหญ่900
เอ็นน้อย9,000
มันมาทำเข็ญใจ ให้ร้อนให้เย็น ไม่ตก
ทั้งตัวขนคิ้วก็ขาวในตาก็มัว เส้นผมบนหัวดำแล้วกลับงอก หน้าตาเว้าวอดูหน้าบัดสี
จะ
นั่งก็โอยจะลุกก็โอยเหมือนดอกไม้โรย
ไม่มีเกสรจะเข้า
ที่นอนฝึกสอนภาวนาพระอนิจจังพระอนัตตาเราท่านเกิดมาตั้งแต่จะตาย
ผู้ดีเข็นใจก็ตาย
เหมือนกันเงินทองทั้งนั้นมิติดตัวไปตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสาบผีเปื่อยเน่าผุพอง
หมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้
แล้วกลับคืนมา
อยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียว
เลี้ยวไม่เห็นใคร
เห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกันกิน
ดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเรียรายแผ่นดินแรงกามากินเอาไปเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมินานไม่เห็นลูกหลาน
พี่น้องเผ่าพันธุ์
เห็นแต่นกเขาจับเจ้า
เรียงกัน
เห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกควันเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีแก่นสารอุตส่าห์ทำบุญค้ำจุนเอาไว้
จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้านิพพาน
อหังวันทามิสัพพโสอหังวันทามินิพพานปัจจโยโหตุ